โรงเรียนหนองไผ่ผดุงกิจวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสาม โรงเรียนหนองไผ่ผดุงกิจวิทยา เป็นสถานศึกษาที่บริหารจัดการศึกษาในระดับปฐมวัย มุ่งเน้นพัฒนาเด็กให้มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคมและสติปัญญา เหมาะสมกับวัย สามารถช่วยเหลือตนเองได้ในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน มุ่งเน้นวิชาการด้วยเทคโนโลยี ดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และปลูกฝังให้เด็กมีมารยาทและระเบียบวินัยที่ดี
I'm breathing in, I'm breathing out, as flowers bloom. The mountains high, the rivers side, the air that I breathe, I fly. I'm breathing in, I'm breathing out, as flowers bloom. The mountains high, the rivers side, the air that I breathe, I fly.
พร้อมจะไปออกแบบเสื้อผ้าหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่า พร้อมแล้วไป let's go
Let's go.
อ่ะโบ๊ทสีอะไรครับ ต่อไปสีอะไรนะ เขียวแล้วก็อะไร เขียวแล้วก็อะไรครับ เหลืองภาษาอังกฤษว่าไงนะ
เก่งมาก
yellow
หยิบสีเหลืองเล
yellow เลย
ย
yellow สีเหลือง